ตัดคะแนนทัพผีแดงในศึกแดงเดือด สอบตกเพียบหลังโดนอริตลอดกาลอย่างลิเวอร์พูลถล่มยับดับคาแอนฟิลด์ วิเคราะห์แบบจัดเต็มหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยกพลบุกมาแพ้ลิเวอร์พูลยับเยินแบบไม่เหลือซากในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดล่าสุด ผลการแข่งขันลิเวอร์พูล เจ็ด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ศูนย์ ดาบิดเดเคอาโดนยิงเป็นหายตุงตาข่ายอย่างเดียว งานส่วนใหญ่คือการเดินไปเก็บบอลในก้นตาข่าย ไม่มีช็อต มหัศจรรย์ให้เห็นไม่เหนียวแอนดึกเหมือนเกมที่ผ่านๆมาเอาไปสี่คะแนน ดิโอโกดาโลเกมรับหลวมมากยืนตำแหน่งไม่ดีปล่อยปละละเลยพลางทำตัวเป็นบ่อน้ำมันให้แนวรุกลิเวอร์พูลทำเกมได้ตามอำเภอใจเกมรุกมีเปิดบอลสวยหนเดียวเอาไป สาม คะแนน ราฟาเอลวารานโดนกักโปหักหลบจนเสียมาเข้าไปยิงลูกแรกนอกนั้น ก็หยุดแนวรุกหงแดงไม่ค่อยอยู่เอาไปสี่คะแนน ลิซานโดรมาติเนสออกสตาร์ทเกมได้ดีโดดเด่นเห็นแต่ไกลแต่เล่นไปเล่นมาก็ไม่สามารถรับมือแนวรุกหงแดงได้เช่นกันเอาไปสี่คะแนน ลุคชอแม้จะมีจังหวะจ่ายบอลสวยๆให้เห็นแต่ก็มีส่วนพลาด ถ้าทำให้ทีมเสียประตูด้วยเหมือนกันเอาไปสี่คะแนน คาเซมิโร่สกรีนบอลก่อนถึงแนวรับได้ไม่ดีเลย ในนัดนี้สกัดไม่ขาดนานๆทีจะเล่นแย่แบบนี้ มีจังหวะขึ้นโหม่งส่งบอลเข้าในก้นตาข่ายแต่โดนจับล้ำหน้า เอาไป สี่จุดห้า คะแนน เฟร็ดมีส่วนต้องรับผิดชอบกับการยืนคุมพื้นที่ไม่ดีจนกักโปได้หลุดไปยิงลูกแรก เป็นรองแดนกลางของเจ้าบ้านอย่างชัดเจนเอาไป สี่จุดห้า คะแนน แอนโทนีเจ้าของค่าตัวร้อยล้านยูโรครองบอลไว้กับตัวนานเกินไปไม่มีช็อตกระชากเลี้ยงกิน ตัวพาบอลลุยขึ้นหน้าเลยมินำซ้ำยังทำตัวไม่เป็นประโยชน์ให้กับทีมยิงก็ไม่คุมเบาก็เบากับรูปแบบการยิงแบบโค้งๆเอาไปสามคะแนน บรูโน่เฟอร์นันเดสเกือบทำประตูได้จากลูกโหม่งแต่ที่เหลือก็ไม่สามารถสร้างเกมรุกได้ตามที่ถนัด เอาไป สี่จุดห้า คะแนน มาร์คัส แรชฟอร์ดมีโอกาสยิงแต่ก็ติดเซฟบ้างชนเสาบ้างเหมือนว่าวันนี้ไม่ใช่วันของเขาเอาไป สี่จุดห้า คะแนน วอลเวกฮอสพยายามอาศัยรูปร่างสูงยาวใหญ่ ในการบู๊เพื่อแย่งบอลและเก็บบอลในแดนหน้าแต่จ่ายบอลสะดุดหลายครั้งในจังหวะสุดท้ายเอาไป สี่ คะแนน ตัวสำรองที่ถูกส่งลงไป รายแรกอเลฮานโดรกานาโชลงมาก็ไม่ได้ส่งผลอะไรให้ดีขึ้นเอาไป สี่ คะแนน สกอตแม็กโทมิเน่ลงมาก็ไปเสียบกักโปจนเกือบโดนแดงแถมบอลยังมาฉลับเข้าเข้าทางก่อนเสียประตูหงแดง ผู้อาหการยิงได้ลูกหนึ่งอีกเอาไปสามคะแนน ไทเรลมาลาเซียลงมาเพิ่มความสดช่วงท้ายแต่ก็หยุดความร้อนแรงของแนวรุกหงแดงไม่ได้อยู่ดีเอาไปสี่คะแนน มาเชลซาบิเซอร์ลงมาแทนคาเซมิโร่ที่เริ่มหมดแรงทำงานหนักดีแต่วันนี้ไม่ใช่วันของทีม เอาไปสี่คะแนน แอนโทนีอีแลงกาไม่สามารถให้คะแนนได้ลงช้าไป แล้วทุกคนละครับมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยนะครับ